สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมเอาตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนส่อง
จ้ะ
เอาเดี๋ยวถามเนี่ยเป็นหยังคือพากันใส่สีเหลืองกันสิไปใส่เหี่ยวนี่
อิหยัง โอ้
เฮ้ มื้อนี้เป็นเป็นเป็นวันพุธบ่
คือ แม่น
โอ้โห
วันพุธสีเหลือง
โอ้โหเอา บ่เป็นหยังซะนะคันว่าวันพุธสีเหลืองนะ อืมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่บุญนำโชคก็สิมาแจ้งข่าวดีเนาะอ่าหลังจากการเปิดดวงครั้งยิ่งใหญ่ไปแล้วเนาะบาดนี้ก็มีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี บาดนี้โชคดีโชคหมาน
แม่นจ้ะ
เออโชคดีโชคหมานในหลายๆเรื่องคุณพ่อคุณแม่บ่ว่าเป็นการเปิดดวงไปแล้วนะครับไปซื้อไปหยิบจับลอตเตอรี่ถูกนะครับ
แม่น
บางคนเด้อคุณพ่อคุณแม่บางคนบางท่านนะ อ่าเป็นเจ้าหนี้นะ
จ้ะจ้ะ
ลูกหนี้ติดต่อมานะครับติดต่อมาเอาเงินมาคืน
แม่นจ้ะ
เออบางคนนี่ไอ้ สิว่างใดเดี๋ยวเดี๋ยวสิเว้าเรื่องอ่าต้องขออนุญาตคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ในไลน์เนาะ
ค่ะ
เราทักมาบอกว่าอุ้ยลูกว่าซั่นตั้งแต่เปิดดวงมื้อนั้นที่ว่าลูกว่าเปิดวันที่สามสิบเป็นบ่
วันที่ยี่สิบเก้า
เออเออ
อ่าเราเปิดวันที่ยี่สิบเก้าจ้ะ
อ่าวันวันที่ยี่สิบเก้าตกแรงมาลูกเอาเงินมาให้ว่าซั่น
แม่นจ้ะ
จากที่ลูกบ่เคยได้ให้เงินน่ะลูกเอาเงินมาให้เสร็จปั๊บก็ได้ลูกเอาเงินมาให้นี่นะเอาเงินไปซื้อเลข เออ
<laughs> นายยังบ่พอเออได้โชคจากลูก
เออ เออ
ต่อ
เออ
เออถูกเลขอีกสามโตพู้นน่ะบ่เคยเป็นมาจักเทื่อว่าแต่เกิดมายังบ่เคยถูกเลขสามโตจักเทื่อว่าซั่นเด
นั่นละ
้
นั่นละ
ปาดโธ่
เว้าถึงที่เปิดดวงมานี่หลายท่านหลายคนเนาะ ถือเลขสามตัว
จ้ะ
นะครับทั้งสองตัวทั้งสามตัวละคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เรื่องที่บ่น่าเชื่อก็อีกหลายๆเรื่อง
ค่ะ
อ่าแล้วก็คลิปนี้นะครับบุญนำโชคก็เลยสิมาแจ้งข่าวดีว่า เดี๋ยวบุญนำโชคถามคุณเคก่อนเนาะถามคุณเคให้คุณเคไปคุยกับพระอาจารย์เพิ่นก่อน
ค่ะ
ว่าสิเปิดอีกตอนใด
อา
เนาะถ้า เพิ่นเปิดอ่ารับเปิดดวงอีกสำหรับคนที่ยังไม่เปิดเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวบุญนำโชคจะมาแจก
ค่ะ
นะครับจะมาแจกคือเก่าแล้วก็ อ่าสิมาจดรายชื่อไปให้เพิ่นคือเก่า
แม่นจ้ะ
อ่าสำหรับอ่าข้างก่อนเนาะเทื่อเทื่อแรกนะเปิดดวงวังสี่หามือที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
อ่ายอดเท่าไหร่นะ สามพัน กว่าคนสามพันแปดร้อย
โอ้โฮ
กว่าคน
ประมาณนั้นค่ะ
อ่าคุณเคเฮ็ดให้ฟรีนะครับเห็นว่าคุณเคนี่นะครับถวายปัจจัยให้พระอาจารย์ไปเป็นจำนวนประมาณ ห้าแสน บาท
อื
นะครับผม
ม เพราะว่าการเปิดดวงครั้งหนึ่งน่ะ
อืม
เอฟ ซี สิรู้อยู่แล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปเปิดเนาะ
อืม อืม
มันต้องมีค่าขันนะคะในแต่ละรายชื่อในแต่ละอันจั่งซี้
แมน แมน
คิดเบิ่งโลด สามพัน กว่าสิเบิดไปเท่าใดค่าขันหั้น เนาะ
จริงจริงๆแล้วมันก็เบิดบ่ถึงห้าแสนดอกแต่ว่าคุณเคเพิ่นต่างเฮ็ดบุญไปนำ
ค่ะ อ๋อ
นะครับผม
แม่น ๆ ๆ
อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มี เอฟ ซี ถามมาว่าเอออยากร่วมบุญกับพระอาจารย์อ่าแม่เฮงแม่ถูกหวยอ่าตั้งแต่เปิดดวงมาแม่รับทรัพย์จังสันจังสี่นะครับเดี๋ยวบุญนำโชคนะครับจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับ
จ้ะ ค่ะ
อ่าสองเบอร์นี้นะครับโทรมาเบอร์ใดก็ได้เนาะอ่าโทรมาสอบถามกันว่าทำบุญยังไงอะไรยังไง
จ้ะ
เนาะคุณบอกคุณแม่นี่ละเออสำหรับอ่าการเปิดดวงเนาะเทือต่อไปนี่ถ้าไผพลาดนี่ ติดตามบุญนำโชคไว้ดีๆคุณพ่อคุณแม่ไผยังบ่กดกระดิ่งกะหิบกดไผยังบ่กดติดตามกะหิบกดนะครับอ่าอย่ากดได้อีหยังก็กดนะนะในในบุญนำโชคเนี่ย
จ้ะ
อ่าให้ติดตามกันไว้ดีๆนะครับสำหรับครั้งต่อไปเนาะ
<chuckles> โอ้ ครั้งนี้บอกเลยว่า อิหยังที่บ่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นได้อีหลีนะคะ
อืม
ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่นเปิดดวงเนาะ โอ๊ย หลายท่านหลายคนโทรมา ห่าลางคนฮอดไห้พู้นน่ะบุญนำโชค
อืม
เพิ่นดีใจหลายนะคะ เพิ่นบ่ถูกเลขนะคะ แล้วก็บ่มีโชคนี่มาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้ว เปิดปุ๊บนะคะ งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎามีโชคเลย บ่ได้หลายดอกลูก แต่ว่าดีใจ อ่า
แมน
อ่า คนที่แบบเพิ่นบ่เคยได้รับโชคจักเที่ย เพิ่นมารับเนี่ย เพิ่น เพิ่นปลื้มนะ
ปลาบปลื้มปิติดีใจและยินดีในตัวเองนะครับผมเออคือ
จ้ะ <laughs>
เขาเอิ้นว่าจั่งใดได้บ่หลายดอกแต่ว่ามันมันมันสุดแหละอยู่ในใจนะแบบมันอุ้ยคือคือซื้อถูกได้อิหยังสินะ
จ้ะ อืม ประมาณนั้นค่ะ
เออ
มันบ่แม่นไผสิมาถูกง่ายง่ายเดะเลขหั้นน่ะ การเสี่ยงโชคนี่ เลขตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ฮอดเก้าเก้าพู้นน่ะไผสิไปซื้อถูกตัวเนาะ
อืมเพราะ แม่นเทิงมันออกประตูเดียว
จ้ะแม่น
เออ
อืม
มองบ่ออกนะเก้าสิบเก้าประตู
ค่ะ
มองออกประตูเดียวเนาะมันบ่แม่นเรื่องง่ายเดะ
<chuckles> จ้ะ
เออบาดนี้ก็นั่นล่ะเปิดดวงไปแล้วก็เลยโชคหมานไปเอ้า
นั่นล่ะ
บาดนี้ก็ย้อนมาเว้าถึงอ่าเลขของพระอาจารย์เปิดดวงเนาะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมานี่งวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมานี่ ที่เพิ่นให้มาเนาะเอ่อที่เพิ่นให้มานี่ก็คือเพิ่นให้เลขวิ่งมาสามตัวเนาะเพิ่นก็ได้เว้าอยู่ว่าเลขวิ่งเนี่ยมาทุกตัวก็คือศูนย์ หกกับเก้า
ค่ะ
เอ่อบาดนี้ศูนย์มาแล้วเออเก้ามาแล้วแต่หกบ่มาคุณพ่อคุณแม่ หกเนี่ยมันกลายเป็นห้าบน
เออ <chuckles>
อืม จังที่บุญนำโชคเว้าให้ฟังนะครับในคลิปนั่นนะว่าเพิ่นคิดว่ามันสิมาคนละตำแหน่งกัน
จ้ะ
เออมันสิบ่มาติดกันแม่นอีหลีคุณพ่อคุณแม่อ่าตัวหนึ่งมาอ่าหน่วยบน
อืม ค่ะ
อ่าหน่วยบนอะไรอ่ะสิบล่างบ่
แม่น
อ่า
หน่วยล่างเก้านี่เป็นหน่วยล่างแล้วก็ศูนย์นี่เป็นสิบบน
อ่า อ่า โอ้เออแม่นนั่นล่ะ
ค่ะ เลขมันออกห้าศูนย์สามแล้วก็แปดเก้าล่าง
เออ
อ่าก็เลยกลายเป็นจั่งซั้น
อืม เออแมนนั่นล่ะเอาสำหรับแนวทางของ อ่าพระอาจารย์เปิดดวงเนาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ยังสนใจแนวทางของพระอาจารย์อยู่จังใดกะคอมเมนต์มาบอกนะครับคอมเมนต์มาบอกว่ายังอยากได้ของพระอาจารย์เพิ่นอยู่นะครับกะบุญนำโชคกะสิถามมาให้สิตามมาให้นะครับแต่ถ้าบ่มีคนสนใจเนาะอ่าสนใจแต่การเปิดดวง
จ้ะ ค่ะ อืม ค่ะ
บุญนำโชคกะสิตามให้นะครับเรื่องการเปิดดวงว่าเพิ่นสิเปิดให้อีกมือใด
ค่ะ
นะครับเนาะนี่ละแต่ว่า เว้าถึงตัวเลขนะถือว่าเพิ่นเข่งอยู่ดิอ่าเพิ่นเว้ามาถึงขนาดว่าเลขสามตัวนี่สิมาทุกตัวแต่ว่ามันพลาดนะพลาดอยู่พลาดตัวเดียว
อืม จ้ะ ค่ะ
นะครับเลขวิ่งเพิ่นบอกเลยว่าวิ่งได้ทุกตัวว่าซั่น
อ๋อ ได้ยินว่าอิหยังเกาะที่เธอบอกว่าที่เพิ่นให้เลขวิ่งมาสามตัวนี่คือบ่แม่นว่าเพิ่นหว่านมาว่าเออสามตัวมาหนึ่งตัวสามตัวมาสองตัวบ่แม่น
อืม อืม บ่แม่น
คือในความอ่ามั่นใจของพระอาจารย์นี่เพิ่นมั่นใจว่าสามตัวนี้มาทุกตัวเลย
มาทุกตัวแต่จะมาตำแหน่งไหนแค่นั้นเอง
อ๋อ อ
นะครับนี่ละนี่ละบุญนำโชคมองว่าโอ้ยเพิ่นคือกล้าปล่อยเลขวิ่งแล้วก็เว้าว่าเลขวิ่งนี่สิมาทุกตัวทั้งสามตัว
ืม จ้ะ
มันบ่แม่นเรื่องง่ายดิคุณพ่อคุณแม่นี่ละเลยน่าสนใจเลขจับคู่ที่เพิ่นจับมาให้ก็คือศูนย์หกกับศูนย์เก้านะครับเลขไปออกศูนย์สามก็
อื ม ค่ะ อืม
นั่นละอืมก็บ่เป็นหยัง
แต่ว่าบ่บ่อันนี้ดิเธอหรือว่า <laughs> มื้อน่ะมันมีลาวซ้อนกันอยู่
เออ
มันก็เลยแบบเขาเอิ้นว่าหยังอะโตเลขมันแม่นอยู่แต่ว่ามันหั้งไปลาวจั่งซี้น่ะแหม
อุ้ยแมนแมนคุณพ่อคุณแม่เซียนซองเว้ามานี่บุญนำโชคคิดได้เลยวันนั้นน่ะมันเป็นวันที่หนึ่งใช่ไหมแล้วมันตรงกับหวยลาว
ค่ะ แม่น
เลขของพระอาจารย์เปิดดวงเนี่ยไปออกลาวทุกตัว
จ้ะ
เลขวิ่งสามตัวเนี่ยศูนย์หกกับเก้าเนี่ยไปออกลาวทุกตัวนะครับแล้วก็ตัวจับคู่นะครับศูนย์เก้านี่นี่หลักฐานเนี่ย
แม่น อืม
เนี่ยนะครับดันไปออกลาวคุณพ่อคุณแม่ออกเต็มเต็มเลย
จ้ะ
นะครับนี่แปลกดีคือกันคุณพ่อคุณแม่
แม่น มันเป็นมื้อซ้อนนะแบบว่ามันมีหลายอันโอ๊ยมื้อนั้นมีตั้งว่าหลายเดะเธอ
อืม อืม อืม
ธกส
อืม
ออมสินไทยลาวพู้นน่ะสี่อันพู้นน่ะที่ออกพร้อมกัน
อืม อืมกพอสปชสลนออกพร้อมกันเบิดคุณพ่อคุณแม่มื้อนั้น
<laughs>
อืม
หือ
เพิ่นก็เลยสับสนบอกจังได
<laughs> จักแล้วก็คิดไปเนาะของมันเป็นโชคมันซ้อนกันหลายอันเนาะหลายแนวทางหลายอันที่มันสิออกพร้อมกันก็จักสิว่าจั่งใดอ้าวก็ซั้นก็ถ้าผู้ใดเนาะยังอยากได้แนวทางของพระอาจารย์นะคะในส่วนตัวเลขเนาะก็ให้คอมเมนต์มานะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าบ่บ่มีคอมเมนต์หรืออ่ามีคอมเมนต์แต่สนใจแต่การเปิดดวงเฮาก็จะตามแต่การเปิดดวงให้นะคะก็แนวทางตัวเลขก็อาจจะบ่ได้ตามให้ก็แค่นั้นนะคะถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์มาหลายๆก็แล้วกันเนาะ
เออ อืม ครับ อืม ครับเอาย้ำอีกเทียหนึ่งเนาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่โชคดีโชคหมานนะครับ
แม่นจ้า
อยากทำบุญกับพระอาจารย์นะครับ
ค่ะ
ก็คือโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนะครับที่บุญนำโชคลงให้นะครับทั้งสองเบอร์ได้เลยนะครับก็จะเป็นทางเซียนส่องรับกับบุญนำโชคนี่แหละรับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็
ค่ะ จ้า
อ่ะย้ำอีกเที่ยนึงอิหยังเกาะเรื่องการเปิดดวงนี่ติดตามกันไว้ดีๆ
แม่นจ้า
คิดว่าจะมีไวๆนี้เร็วๆนี้อีกแน่นอน
อ่า เพราะว่า เอฟซี
อืม
ถามหลาย
อืม
เอ่อ หลังจากที่เห็นที่ฉันว่าสรุปไปเนาะฉันสรุปเลขมื้อนั้นแล้วบัดนี้
อืม
เอฟ ซี ก็มาคอมเมนต์แหน่เพิ่นโชคมานป้าตั้งแต่เปิดดวงจังซี้เพิ่นก็มาคอมเมนต์แล้วก็มีทัก
อืม
ไลน์ มานำแหน่ผู้อื่นๆนะเพิ่นก็เพิ่งมาเห็นเนาะเพิ่นก็เลยรู้สึกว่าอยากสิเปิดเพราะว่าพลาดรอบนั้นไปบ่เห็นว่าซั่นจักจักคลิปมันไปไสนะคะเพิ่นบ่ได้เห็นคลิปนั้นเพิ่นก็เลยบ่ทันได้ส่งมาก็เลยอยากว่าซั่นเด้เจ๊ซองก็เลยบอกสู่บุญนำโชคฟังเพิ่นก็เลยไปถามคุณเคนะคะว่าสิพอเป็นไปได้บ่ที่สิเปิดอีกรอบนึงอิหยังซี้เนาะเดี๋ยวจังได๋ให้เพิ่นปรึกษากันก่อน
ครับ อืม ครับ นั่นละ แมน
ถ้าเพิ่นอนุญาตถ้าเพิ่น confirm ปุ๊บนะคะบุญนำโชคก็จะมาแจ้งข่าวให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังกันอีกรอบนึงเนาะ
ครับถูกต้องครับอ่ะกะซ้ำนี่ตัวข่าวสิมาบอกข่าวดี
อ่า จำนี่ละเออแล้วก็ฝากแม่นะคะคือจังที่ว่าหั่นละได้เอาเอิ้นหยังเกาะถือเลขนี่เป็นโชคเป็นลาภลอยนะคะเฮาต้องต่อไปอีกแน่เพื่องวดหน้ามันสิได้ถูกหลายกว่าเก่าหั่นนะ
เว้าถึงเฮ็ดบุญเนี่ยคุณพ่อคุณแม่
เออ
อ่าสิเฮ็ดไสก็ได้คุณพ่อคุณแม่จังที่บุญนำโชคมาเว้านี่บ่ได้ไปบังคับว่าให้ไปเฮ็ดนำพระอาจารย์เพิ่นเดะ
ค่ะ จ้า
อ่าคุณพ่อคุณแม่สะดวกอ่าตรงใดเนาะเฮ็ดบุญนี่ดีเบิดสิ
ค่ะ
สิเฮ็ดนำพระอาจารย์เพิ่นหรือว่าสิไปซื้อปลาอ่าปลานาเขียงไปปล่อยหรือว่าไปเฮ็ดโรงทานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ดีเบิดนะครับ
ค่ะ
ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่ง
แม่นจ้า
นั่นล่ะ อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วนะครับจังใดเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เอฟ ซี ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ